สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Boyouk พรมแสงนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมา รีวิว นี่ค่ะ นี่รีวิวของที่เราสั่งมาค่ะ ก็คือพวงกุญแจ อะคริลิกใสแบบนี้ค่ะ ก็จะออกเป็นซองแบบนี้นะคะ นี่เรามาดูข้างในดีกว่าค่ะว่าข้างในมี พวงกุญแจ อะคริลิกใสแบบนี้กี่ชิ้นด้วยกันนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าข้างในนี้มีกี่ชิ้นก็สามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกับช่องเราค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราในวันนี้นะคะ งั้นเรามาเปิดดูดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ อะคริลิกใสแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นหกเหลี่ยมแบบนี้ค่ะนี่ ชิ้นที่สองก็จะเป็น รูปแบบนี้นะคะนี่ ที่สามก็จะเป็น รูปหัวใจแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็รูปมิกกี้เมาส์นี่เองนี่รูปมิกกี้เมาส์นะคะที่สี่ ที่ห้ารูปเมฆนะคะนี่ ส่วนอันที่หกก็รูป แบบนี้ค่ะนี่ เป็นรูปยาวๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็น ก้อนเมฆแบบนี้นะคะนี่ก้อนเมฆอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ ชิ้นที่ แปดค่ะที่แปดก็เป็นรูป ก้อนเมฆเล็กแบบนี้นะคะนี่ก้อนเมฆเล็กนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็น อันที่เก้าเป็นรูปวงกลมนี่เองนี่ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายรูปร่างด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดเก้าชิ้นของเรานะคะ เราสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ
Wow!
ทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะคะนี่ทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีรูปมิกกี้เมาส์หนึ่งนะคะ แล้วก็รูปหัวใจแบบนี้นะคะนี่รูปหัวใจ แล้วก็รูป หมีหรือว่ารูปแมวแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นรูป หกเหลี่ยมแบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็เป็นรูป หยักๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะหยักๆแล้วก็เป็นรูป ก้อนเมฆเล็กๆแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็เป็นรูป สี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะคะนี่ ต่อมาก็จะเป็นรูป ก้อนเมฆเล็กนะคะนี่รูปก้อนเมฆเล็กและสุดท้ายก็เป็นรูปวงกลมของเรานั่นเองนี่ เราซื้อมาในราคาสามสิบสามบาทนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกับช่องเราค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราในวันนี้นะคะนี่ก็คือ อะคริลิคพวงกุญแจทั้งหมดของเรานะคะเก้าชิ้น เก้าลักษณะ รูปต่างๆนะคะนี่ ออกเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีพร้อมพวงกุญแจแบบนี้นะคะ จากต่างประเทศค่ะ ในราคา สามสิบสาม บาทของเราเอง อะคริลิกใสแบบนี้นะคะ นี่ก็จะออกเป็นแบบนี้ นี่ก็คือสติกเกอร์ตกแต่งของเรานะคะ มีตัวเลขแบบนี้นะคะนี่ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะในราคา สิบ บาท สอง อันค่ะ สติกเกอร์เอาไว้ ตกแต่งพวงกุญแจอะคริลิกของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ถ้าจะมาตกแต่งให้ดูก็สามารถติดตามได้เลยนะ ฝากกดไลค์ ให้เราด้วยนะคะ